นี่เขาฟังยิ้มมันบาทด้วยค่ะ ไม่มีใครการร่วมให้คุณแม่เลย เมื่อกี้ใครถือ ร่มอยู่ไหนเนาะร่ม พี่นิ่มเอาร่มมากางให้คุณแม่เลยคุณแม่
นะ ของเจ้าบ่าว เพื่อความ ครับ
เลยพี่เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
กันเยอะแยะมาก ครับ เดี๋ยวถามเจ้าบ่าววันนี้เจ้าบ่าวเป็นใครหรือเปล่าเนาะหรือมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ครับ ชื่อเล่นเชษนะครับ ชื่อจริงพิเชษนามสกุลนับถือดีครับ
มาทำอะไรในวันนี้เอ่ยบอกพี่น้องเราหน่อยนะครับ
วันนี้มาทำพิธีสู่ขอมงคลสมรสนะครับ
ขอใครขอใคร
ขอใครต้องบอกให้ชัดเจนบ้านหลังนี้มีเยอะแยะเลย
สาวเยอะ
ลูกสาวเยอะ
มาขอ ปุ้ยครับ
ชื่อจริงว่าอะไรปุ้ยน่ะ
คุณปุ้ยปุ้ยไหนน้อยน้องปุ้ย
ปุ้ยมีสี่ปุ้ยห้าปุ้ยในนี้
สี่ปุ้ยห้าปุ้ยนามสกุลก็เยอะแยะไปเหมือนกันอีกต้องก็บอกระบุต้องเจาะจงลงกว่านี้นะครับ
นี่ก็ปุ้ยนะคะ
ปุ้ยสริญญาทองคำครับ
โอเคปุ้ยสริญญาทองคำบ้านหลังนี้มี น้องปุ้ยสริญญาทองคำไหมเอ่ย
มี
โอ้ถ้ามีก็ยินดีต้อนรับครับผมเอามาเป็นคนแรกเชิญเลยครับเชิญเลย ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่าน เข้าสู่บ้านของเจ้าสาว ขบวน แห่ขันหมากของเราดิยาวมากนะครับนี่ เรียนเชิญด้านในนะครับตอนนี้เนี่ยผ่านประตูเงินประตูทองหลายด่านมากเลยนะครับ เจ้าบ่าวบอกว่า
เป็นพยานนะคะดังหรือเปล่านะคะ
อ๋อไม่ใช่ใหม่ใช่ไหม พิเชษรักศรินยาครับ
ไม่ดังไม่ดัง ไม่ดังเสียงมีแค่นี้เหรอ
พิเชษรักศรินยาครับ
หนึ่งภาษาไปแล้ว
เชษรักปุ้ยครับ ต่อไปภาษาที่สอง ภาษาเขมรตัวเองก่อนเนาะ บองเชษสไลด์เมียงปุ้ย บองเชษสไลด์เมียงปุ้ย บองเชษสไลด์เมียงปุ้ย
ภาษาสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายเนาะ เชษรับปุ้ย เชษเลิฟปุ้ย เชษเลิฟปุ้ย
โอเคค่ะเป็นพี่พี่ก็ต้องยอม
Very much.
ขออนุญาตใช้ไมค์ครับ เจอพี่สาวอีกคนหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับว่าที่น้องเขยสวัสดีครับ เจอกันต้องทักทายก่อน บ้านนี้มีผู้หญิงเยอะ มีถึง3 คน และคนที่พี่จะให้น้อง รับเป็นคู่ภรรยาในวันนี้เป็นน้องคนที่พี่รักมาก นะครับอย่างที่ด่านเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วคือคนบ้านนี้จะต้องเป็นคนที่มีความสามารถมีทั้งศาสตร์และศิลป์ศาสตร์ผ่านไปแล้วต่อไปเหลือศิลป์ ศิลป์ในที่นี้เนี่ยความบันเทิงมันต้องมีถูกไหมคะ ฉะนั้นถ้าจะมาเป็นเขยบ้านนี้มันต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะคะต้องวางก่อน เพลงที่พี่เตรียมไว้เป็นเพลงที่พี่คิดว่ามันก็สนุกสนานนะ ฉะนั้นถ้ามาอยู่บ้านพี่ต้องมีความสนุกสนานด้วย
แสดงจังใดไอ้ส่งไปหาหน่อไม่กล้าได้ไกล ได้
เอาสอง
มีไอ้บอกเอาบ่ลอแต่หาหลายคนจะบ่มีทาง หาหน่อไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง ไม่อยากสิสนเจ้าไปลงคงลงมาถึงละไปลานาคำแพง อย่าลืมเด้อตาตาเสียมาเลยคนไม่แพงจากนอแน่มันอาจเกิด